มาแจ้งข่าวเรื่องนายพล นายนายลุงพลนายลุงพลนะครับที่ทุกท่านเรียกนายลุงพลนี่นะครับ ปรากฏว่า ศาลชั้นต้น ตัดสินจำคุกยี่สิบปี นายพลไม่พอใจบอกว่าไม่ได้ทำผิดอุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์เลย ตัดสินว่าเป็นฆ่าคนตาย โดยเล็งเห็นผล จำคุกเพิ่มเป็นยี่สิบหกปี ลุงพลไม่พอใจ จะฎีกาแล้วก็ยื่นหลักทรัพย์ขอประกันตัว ในระหว่างที่ฎีกา ผลออกมาแล้วครับศาลฎีกาไม่ให้ประกันตัว ผมพูดไปเมื่อวานแล้วนะครับ ขอบคุณ ท่าน องค์คณะ ที่พิจารณาเรื่องนี้นะครับเรื่องนี้เป็นที่สนใจของประชาชนคนไทยทั่วประเทศ ผู้ถูกฆ่าเป็นเด็กเพียงอายุสามขวบ นาย นายลุงพลไม่เคยสำนึกผิด ไม่เคยสำนึกผิดไม่เคยรับสารภาพ การที่ท่านไม่ให้ประกันตัว เพราะหนึ่งอัตราโทษสูงสองคาดว่าผู้ต้องหาจะหลบหนีขอบคุณอัยการนะครับขอบคุณทั้งอัยการด้วยนะครับทำเรื่องคัดค้านไปนะครับบอกว่านายชัยพลเนี่ยได้เงินบริจาคไปเนี่ยตอนนี้มีฐานะร่ำรวยนะครับ สามารถที่จะหนีได้ตลอดเวลานะครับ แล้วก็มีอิทธิพล นะครับมีอิทธิพลอิทธิพลที่ชาวบ้านไปหลงไหล เชื่อถือเขา โอกาสจะหลบหนีคดีมีอัตราโทษสูงจังหวัดก็อยู่ใกล้ชายแดน ก็ผมสรุปให้ชาวบ้านฟังนะครับ ไอ้นายลุงพลนี่ นอนคุกยาวๆนะครับนอนคุกยาวๆไปเลยนะครับ โอกาสจะได้ประกันตัวเนี่ย ถ้าผมมองในฐานะที่คร่ำวอดอยู่ในกระบวนการยุติธรรมมาตลอดเนี่ยนะครับ ก็นอนยาวไปเลยครับและผมคาดว่าภายในอีกสองปีเนี่ยคำพิพากษาศาลฎีกาอาจจะเพิ่มเป็น จากยี่สิบหกปีเป็นจำคุกตลอดชีวิต หรือประหารชีวิตครับ นะครับหรือประหารชีวิตนะครับ ไม่มีลดน้อยกว่ายี่สิบหกปีแล้วครับ นายลุงพลนี่มันมันฉลาด <laughs> มันฉลาดฉลาดน้อยนะครับ ฉลาดน้อย โอ้ยยังจะไปฎีกาอีกไอ้เวร นะครับ ผมแนะนำตั้งแต่ศาลชั้นต้นยังไม่ตัดสินแล้วนะว่ารับสารภาพซะเถอะนะครับ รับสารภาพซะเถอะแต่ก็ไม่เชื่อนะครับ เอฟ ซี ก็มาลุม ด่าผมนะครับก็เป็นไปตามอย่างที่ผมพูดใช่ไหมครับ แล้วท่านรอนะครับอีกสองปีไม่นานนะครับ ศาลฎีกาผมเชื่อว่านะครับ ไม่มีทางลดน้อยกว่ายี่สิบหกปีมีแต่จะเพิ่มนะครับ เพิ่มไปถึงจำคุกตลอดชีวิตหรือประหารชีวิตนะครับ ก็ทำใจให้สบายเลยนะครับทำใจให้สบายนะครับ เขาไม่สำนึกเลยครับเขาไม่เคยสำนึกเลยครับเขาไม่เคยสำนึกผิดเลยนะครับ เข้าไปอยู่ในเรือนจำก็ คงจะต้องไปรับกรรมในเรือนจำอีกนะครับ นะครับแล้วก็ ไม่รู้รุ่นพี่ๆ คนในเรือนจำ นักโทษผู้ต้องขังในเรือนจำนี้เขาเกลียดมากนะไอ้พวกข่มขืนผู้หญิงฆ่าเด็ก ฆ่าพ่อฆ่าแม่เนี่ย ก้มหยิบสบู่ลำบากก็แล้วกันนะครับลุงพลรูปร่างหล่อด้วย <laughs> รูปร่างหล่อด้วยนะครับตามที่ เอฟ ซี เขาบอกลุงพลหล่อนะครับลุงพลหล่อนะครับ เข้าไปอยู่ข้างในก็ลำบากครับเดี๋ยวเดี๋ยวก็ฟังข่าวเถอะครับนะฮะ ผมเชื่อว่าเข้าไปข้างในเนี่ย โดนแน่โดนอัดถั่วดำแน่นะครับโดนอัดถั่วดำแน่นะครับมันเป็นสังคม สังคมชาวคุกเขาอยู่แล้วนะครับที่เขาจะ จัดการกันนะครับอย่างที่ท่านทราบจาก หลังพระนครออกมาเล่าให้ฟังหรือเอิญวัดใหญ่ออกมาเล่าให้ฟังเนี่ยนะครับมาเนี่ย เขาเรียกอะไรวะหนมน้าไงผมก็มา <laughs> หนมน้าหนมน้านะครับ ก็ก้มเก็บสบู่ไม่ได้ก้มเก็บสบู่ก้นมันกระดกนะครับพวกก็เสียบนะฮะมาเนี่ย นะฮะ แล้วลุงพลมันไม่ใช่นักเลงไง นะครับ เดิมก็เป็นชาวบ้านเนี่ยนะครับแต่ว่าผมผมไม่ไปโทษ เอฟ ซี ลุงพลนะครับ เพราะตอนนั้น เอฟ ซี ลุงพลเนี่ยเข้าใจว่าลุงพลเป็นผู้บริสุทธิ์และคนยากคนจน นะครับ ก็แห่กันไปวันหนึ่งสามรถบัสห้ารถบัสนะครับเอาเงินไปให้เขาถึงที่ไปบริจาคเขาถึงที่นะครับมา ท่านมองคนไม่ลึกซึ้งแล้วก็ท่านไม่มีความชำนาญเชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องการทำคดีอาชญากรรมนะครับ ก็ผิดพลาดกันได้คนเรามันก็ผิดพลาดกันได้นะครับ ก็ถือว่าเป็น ข่าวดีนะครับ เป็นข่าวดี สำหรับคนที่เฝ้ารออยู่นะครับว่าชะตาชีวิตของ นายชยพลนี่จะเป็นยังไงนะครับ ก็เป็นไปตามที่ผมคาดการณ์เข้าไว้นะครับมาเนี่ย